สวัสดีครับ มาวันนี้นะฮะมามงคลแห่งชีวิตก็มาพบกับพวกเรา ชาว YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาต่อด้วยผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ วันอังคารมีชื่อว่าเพชรฤกษ์นะฮะ เหมาะในการเสี่ยงโชคการงานหรือการพนันนะฮะ แต่ไม่เหมาะในการปลูกบ้านหรือสู่ขอภรรยานะครับสำหรับวันอังคารนะครับ สำหรับพระพุทธรูปประจำวันอังคารนะครับก็เป็นพระพุทธรูปปรางไสยญาติ หรืออยู่ในท่านอนนะฮะตามภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าพระท่านอนนะฮะ หรือพระพุทธรูปปางลีลาปางก้าวหน้า นะครับ พระหัตถ์ซ้ายห้อยอยู่ข้างตัวพระหัตถ์ขวายกขึ้น แบอยู่ระดับอก นะฮะกำลังย่างพระบาทเดิน สำหรับ นะครับ สำหรับบทสวดประจำวันนี้นะฮะคือวันอังคารนะฮะ ก็จะบอกเป็นบทย่อบทสวดย่อให้สั้นๆจำง่ายๆนะฮะสำหรับพี่น้องเราชาว YouTube ซึ่งจะได้นำไปสวดเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ประจำวันอังคารก็ให้สวดวันละ8จบนะครับสำหรับคนวันที่เกิดวันอังคารจะมีความสุขสวัสดีตลอดกาลนานนะครับ ก็มีบทย่อๆว่าดังนี้นะครับ ติหังจะโตโร ทินังนะฮะ ทวนอีกครั้งนะครับติหังจะโตโรทินัง ให้สวดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับสวดวันละ8จบ จะมีความสุขสวัสดีตลอดกาลนานนะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะฮะผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับสีที่จะใช้ในการเป็นมงคล สีที่เป็นมงคลนะฮะพูดง่ายๆสีที่เป็นมงคลก็ควรใช้สี นะฮะ ที่เราจะนำมาใช้เป็นเครื่องประดับตัว และบ้านเรือนนะฮะ ก็มีสีที่เป็นมงคลนะสีหลักๆเลยก็มีสีชมพูหรือสีแดงสลัวนะครับ ชมพูกับแดงสลัวนะฮะสีที่เป็นมงคล ส่วนสีที่รองลงมานะครับสีที่รองลงมาก็คือ ที่เราจะใช้ได้นะฮะ ก็มีสีดำสีกรมท่า สีน้ำเงินแก่ สีเหลือง สีแดง นะครับ ให้พึงเว้นนะครับพึงละเว้นสีขาวนวลนะครับพึงละเว้นสีขาวนวลสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อได้กันเลยนะฮะมาต่อที่มาดูคนที่เกิดวันอังคารนะฮะดาวพระเคราะห์เสวยอายุก็มีไล่ไปตั้งแต่ นะฮะ0 ปีนะฮะคนอายุตั้งแต่0 ปีที่ยังไม่เกิดจนถึงอายุ8 ปีนะครับเป็นพระอังคารเสวยอายุให้บริจาค นะครับเวลาไปทำบุญหรือไปทำอะไรต่างๆนะฮะให้บริจาคโลหิตนะฮะถวายเครื่องเย็บผ้านะครับ หรือเข็มเย็บผ้านะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างก็ยิ่งดีนะครับ ต่อไปก็อายุตั้งแต่8 ปีถึง25 ปีนะครับเป็นพระพุธ เสวยอายุนะครับให้ถวายผักผลไม้หรือบริจาคต้นไม้นะฮะ อายุตั้งแต่25 ปีถึง35 ปีนะครับเป็นดาวพระเสาร์เสวยอายุ ให้บริจาคเกี่ยวกับศพหรือบริจาคสร้างที่เผาศพ หรือ ทำบุญด้วยของสีดำหรือถังขยะนะครับ ต่อไปอายุ35 ปีนะฮะผู้ที่มีอายุ35 ปีถึง54 ปีนะครับ เป็นพระ ดาวพระฤหัสนะฮะ พระพฤหัสเสวยอายุ ให้ไปทำบุญด้วยของสีเหลืองนะครับหนังสือคัมภีร์ต่างๆหนังสือก็เป็นหนังสือสวดมนต์นะฮะ หรือคัมภีร์ใบลานอะไรต่างๆที่ เวลาไปทำบุญนะฮะ ของสีเหลืองก็มีหลายอย่างเช่นผ้า ไตรจีวรนะฮะเทียนพรรษาอะไรทำนองนี้นะฮะที่เป็นสีเหลือง ก็ให้ไปทำบุญตาม ที่ได้กล่าวมานะครับ อายุตั้งแต่54 ปีถึง66 ปีนะครับเป็นพระราหูเสวยอายุ ให้ทำบุญด้วยของสีดำ ถวายร่ม รองเท้านะครับ ต่อไปก็อายุ 66 ปีถึง87 ปีนะฮะผู้ที่มีอายุ66 ปีถึง87 ปีช่วงนี้เป็นพระเสาร์เสวยอายุให้ทำบุญด้วยน้ำ หมอน ผ้าห่ม และของที่สวยงามนะครับ นะฮะ ต่อไปผู้ที่มีอายุตั้งแต่87 ปีถึง93 ปีนะครับ เป็นพระอาทิตย์เสวยสุขนะฮะเป็นพระอาทิตย์เสวยสุขให้ทำบุญด้วยหลอดไฟเทียนไม้ขีดนะฮะน้ำดื่มน้ำใช้นะครับ ต่อไปอายุ93 ปีถึง108 ปีนะครับ เป็นพระจันทร์เสวยอายุให้ถวายผ้าอาบน้ำ ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะฮะ ถวายน้ำดื่มน้ำใช้นะครับช่วงเกณฑ์อายุช่วงนี้นะครับ สำหรับมงคลแห่งชีวิตผู้ที่เกิดนะฮะวันอังคาร ก็ รับทราบไปแล้วนะครับไล่ไปตั้งแต่นะรู้เรื่องของพระประจำวันนะ สีที่เป็นมงคลนะครับ สีที่พึงเว้น นะครับแล้วก็มาไล่ถึง ดาวพระเคราะห์เสวยอายุเราต้องทำบุญอะไรบ้างด้วยอะไรบ้างนะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะให้ไป ทำบุญด้วยของอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ ทุกอย่างเลยก็จะเป็นมงคลหรือเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ กระทำนะครับ สำหรับ การนะฮะทำนายทายทักนะฮะมงคลแห่งชีวิตของคนที่เกิดวันอังคารวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับขอจงมีความสุขและสวัสดีครับ